เปิดตัวแล้ว POCO M6 Plus ใช้ชิป Snapdragon 4 Gen 2 AE ให้กล้อง 108 ล้านพิกเซล พร้อมชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ล่าสุดทาง POCO ก็ได้เปิดตัว POCO M6 Plus รุ่นที่ 5 ของ M6 Series โดยรุ่นนี้จะมีการอัปเกรดสเปคขึ้นจาก M6 ปกติด้วยชิปเซตใหม่ แต่ยังมาพร้อมกับดีไซน์และสเปคอื่นคล้ายเดิมครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 6.79 นิ้ว Full HD Plus มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 4 Gen 2 Accelerate มีแรมให้เลือก6 GB กับ8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย Xiaomi Hyper OS ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ISOCELL HM6 รูรับแสง f 1.75 และกล้องมาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,030 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ สมาร์ทโฟน POCO M6 Plus มีรุ่นเลือกราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม6 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 13,499 รูปี หรือประมาณ 5,700 บาท และรุ่นแรม8 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 14,499 รูปี หรือประมาณ 6,100 บาทครับ โดยจะเริ่มจำหน่ายที่ประเทศอินเดีย ผ่านทางฟลิปการ์ดในวันที่ 5 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับ